JK สวัสดีค่ะ มาแนะนำรถเก๋งมือสองสวยๆให้ชมอีกแล้วนะคะ สวยอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องการใช้ต้องมีความทนทานด้วยนะคะ ถึงจะไปด้วยกันได้เนาะ รถยนต์คันนี้นะคะเป็น Toyota Vios ค่ะ 1.5E รถยนต์ปี 09 ค่ะทุกท่าน เจ้าของมือเดียวลำดับที่ 1 นะคะ เป็นรถเก๋งมือ 2 เกียร์ธรรมดา สภาพโดยรวมยังสวยเดิมๆน็อตไม่ขยับค่ะ พร้อมใช้พร้อมขับได้เลย มีกุญแจรีโมทนะคะ ภายในกว้างๆดูสะอาดตากระจกขึ้นลงไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้า พวงมาลัย power กุญแจรีโมท ยางใหม่ น้ำมันเครื่องใหม่ค่ะ ขับดีแบบสภาพสมบูรณ์ทนทานนะคะ เล่มชุดโอนมีครบ ภาษีพรบ 69 ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นรถยนต์มือสองสภาพดีคุ้มค่าต่อการใช้งาน สนใจคันนี้ราคา 105,000 บาท อยู่ลำปางค่ะ โทรคุยโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป โทรต่อรองด้วยตนเองตามเบอร์โทรใต้คลิปเช่นกันนะคะ เพราะแอดมินไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงแนะนำให้ท่านชมกันเท่านั้น สวัสดีค่ะ